เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังแผ่วเบาในยามค่ำคืนเสียงนั้นเหมือนเพลงเก่าที่เคยฟังเมื่อนานมาแล้ว แต่สำหรับณัฐมันกลับเป็นเสียงที่นำพาความทรงจำอันเจ็บปวดกลับมาอีกครั้ง เขาไม่ได้กลับมาที่บ้านริมน้ำแห่งนี้นานกว่าสิบปี ตั้งแต่วันที่เขาตัดสินใจหนีออกจากบ้านไปใช้ชีวิตในเมืองหลวงเพื่อเริ่มต้นใหม่และลืมอดีตที่ทำให้เขารู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา แต่วันนี้เขาไม่มีทางเลือก พ่อแม่ของเขาจากไปอย่างกระทันหันในอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อสองสัปดาห์ก่อนและในฐานะลูกชายคนเดียวณัฐจึงต้องกลับมาจัดการทรัพย์สมบัติที่เหลืออยู่รวมถึงบ้านหลังนี้ บ้านที่เขาเคยปฏิเสธไม่ยอมกลับมาเยือนอีกเลย รถแท็กซี่คันเก่าจอดเทียบที่หน้าบ้านริมน้ำณัฐมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความรู้สึกประหลาดใจผสมกับความหวาดหวั่น บ้านไม้สองชั้นที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและแสงไฟตอนนี้กลับเงียบสงัดราวกับไร้วิญญาณ มันถูกปล่อยทิ้งไว้จนรกร้างต้นไม้ใหญ่รอบๆใบไม้แห้งกองทับถมกันอยู่ตามระเบียง ส่วนหลังคาที่เคยมุงด้วยสังกะสีเก่าก็เริ่มมีรอยรั่วหลายจุด ลงตรงนี้ได้ไหมครับ ณัฐถามคนขับแท็กซี่ด้วยน้ำเสียงที่พยายามปกติแต่สายตาของเขายังคงจ้องมองบ้านหลังนี้อย่างไม่ละสายตา แน่ใจนะครับ บ้านนี้ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่มานานแล้ว คนขับแท็กซี่ตอบด้วยน้ำเสียงที่แฝงความกังวล ครับผมต้องจัดการอะไรบางอย่าง ณัฐตอบสั้นๆก่อนจะควักกระเป๋าหยิบเงินจ่ายค่าโดยสารและยกกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ลงจากรถ ขณะที่รถแท็กซี่ขับจากไปณัฐยืนอยู่หน้าประตูบ้านลมเย็นๆพัดโชยมาพร้อมกลิ่นของแม่น้ำและความชื้นในอากาศ เขาหายใจเข้าลึกๆพยายามรวบรวมความกล้าก่อนจะเอื้อมมือไปไขกุญแจที่ประตูบ้าน แค่คืนนี้แค่คืนนี้ก็พอเขาพูดกับตัวเองเบาๆเมื่อเปิดประตูเข้าไปบรรยากาศภายในบ้านดูหยุดเวลาไว้เมื่อสิบปีก่อนทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิม โต๊ะอาหารที่เคยถูกจัดไว้อย่างเป็นระเบียบโซฟาเก่าๆในห้องนั่งเล่นและภาพถ่ายครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนังแต่ทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยฝุ่นหนาจนแทบมองไม่เห็นรายละเอียด ณัฐวางกระเป๋าลงและพยายามเปิดไฟแต่ดูเหมือนไฟฟ้าจะถูกตัดไปนานแล้วเขาจึงต้องใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือแทน แสงไฟสีขาวสว่างวาบไล่ตามผนังบ้านแต่ทุกย่างก้าวที่เขาเดินสำรวจกลับเหมือนมีบางสิ่งตามจ้องเขาอยู่ในเงามืด เมื่อเดินขึ้นไปยังชั้นสองเสียงฝีเท้าของเขากลายเป็นเสียงเดียวที่ดังก้องในความเงียบแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องใต้หลังคา เสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนมีใครกำลังพูดอะไรบางอย่างแต่ฟังไม่ชัด ใครอยู่ที่นั่น ณัฐตะโกนถามออกไปแต่ไม่มีคำตอบกลับมานอกจากเสียงลมพัดผ่านและเสียงคลื่นกระทบฝั่งที่ดังมาจากด้านล่าง เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันคงเป็นแค่จินตนาการแต่เมื่อเขาเผลอหลับไปบนโซฟาในห้องนั่งเล่น ในคืนนั้นเขาฝันเห็นภาพอดีตที่เขาพยายามลืมภาพของแม่ที่กำลังเถียงกับใครบางคนในห้องใต้หลังคาก่อนที่จะมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นและภาพในฝันก็ดับวูบไป เมื่อตื่นขึ้นในเช้าวันถัดมาณัฐพบว่าแขนของเขาถูกข่วนเล็กน้อยมีรอยแดงเป็นทางยาว ราวกับมีอะไรบางอย่างพยายามสื่อสารกับเขาในยามค่ำคืนที่ผ่านมา เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านช่องว่างของไม้กระดานหน้าต่างแต่สำหรับณัฐเช้านี้กลับไม่ได้ให้ความรู้สึกสดใสอย่างที่ควรจะเป็น รอยข่วนบนแขนยังคงอยู่ตรงนั้นชัดเจนและแดงระเรื่อมันเหมือนคำเตือนจากบางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นได้ เขาลุกขึ้นจากโซฟาอย่างช้าๆร่างกายรู้สึกอ่อนล้าราวกับไม่ได้พักผ่อนเลยตลอดคืน เสียงฝันร้ายยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเขาแม่และเสียงกรีดร้องนั้นมันมาจากไหนและใครคือคนที่เถียงกับแม่ในห้องใต้หลังคา ต้องหาคำตอบณัฐพูดกับตัวเองเบาๆก่อนจะหยิบไฟฉายจากโทรศัพท์ขึ้นมาและเริ่มสำรวจบ้านอย่างจริงจัง เมื่อเดินเข้าไปในห้องครัวเขาพบลิ้นชักใบเก่าที่ถูกปิดตายไว้ด้วยกุญแจเล็กๆแม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นมันมาก่อน แต่ในใจลึกๆเขารู้สึกว่ามันอาจซ่อนอะไรบางอย่างไว้ณัฐใช้ไขควงเก่าๆที่เจอในตู้เครื่องมือเขี่ยจนลิ้นชักเปิดออกข้างในมีภาพถ่ายเก่าๆหลายแผ่น บางแผ่นสีซีดจางบางแผ่นถูกฉีกขาดเล็กน้อยเขาหยิบภาพถ่ายแผ่นหนึ่งขึ้นมาดูเป็นภาพครอบครัวของเขาเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กแต่มีใครบางคนในภาพที่เขาไม่เคยจำได้ หญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ข้างหลังพ่อแม่ของเขาเธอมีแววตาเศร้าหมองแต่รอยยิ้มนั้นดูอบอุ่น เธอเป็นใครณัฐถามตัวเองพลางพลิกดูภาพถ่ายแผ่นอื่นๆแต่ไม่มีคำอธิบายใดๆเกี่ยวกับหญิงสาวคนนั้น ขณะที่เขาค้นต่อไปในลิ้นชักณัฐพบสมุดบันทึกเล่มเล็กๆปกหนังสีน้ำตาลที่ดูเก่าแก่เขาเปิดดูและพบว่าเป็นบันทึกประจำวันของแม่เขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคยแต่ข้อความในนั้นมีบางอย่างที่ทำให้เขาขนลุก วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วันนี้ฉันเห็นเธอกำลังเดินวนรอบบ้านอีกแล้วฉันพยายามไม่สนใจแต่เธอไม่ยอมหายไปสามีบอกว่าเราต้องทำตามที่พวกเขาแนะนำแต่ฉันกลัวเหลือเกินฉันกลัวว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่จะนำพาภัยพิบัติมาสู่ครอบครัวของเรา ณัฐหยุดอ่านกลางคันหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเขาไม่เข้าใจว่าเธอในบันทึกหมายถึงใครและพวกเขาที่แม่พูดถึงคือใครกันแน่ ตกเย็นณัฐตัดสินใจออกไปเดินเล่นนอกบ้านเพื่อผ่อนคลายอารมณ์เขาเดินไปตามทางเดินเลียบแม่น้ำซึ่งปกคลุมด้วยหญ้ารก บรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงนกร้องและเสียงคลื่นกระทบฝั่งแต่เมื่อเขาเดินไปถึงศาลาไม้เก่าๆใกล้ๆท่าเรือเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาอีกครั้ง ช่วยฉันด้วย ณัฐหันไปมองรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นนอกจากต้นไม้ใหญ่และเงาของศาลาที่ทอดยาวบนพื้นดิน ใครอยู่ที่นั่นเขาตะโกนถามแต่ไม่มีคำตอบกลับมา เมื่อกลับเข้ามาในบ้านณัฐพบว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปประตูห้องใต้หลังคาที่เคยถูกล็อกไว้แน่นหนาตอนนี้กลับเปิดออกเล็กน้อย เขาเดินขึ้นบันไดไปอย่างช้าๆใจเต้นระรัวลมเย็นพัดออกมาจากห้องใต้หลังคาแม้ว่าอากาศข้างนอกจะร้อนอบอ้าว เมื่อเปิดประตูเข้าไปเขาพบว่าห้องนี้เต็มไปด้วยกล่องกระดาษและของเก่ามากมายแต่มีบางอย่างที่ดึงดูดสายตาของเขา กรอบรูปเก่าๆที่วางอยู่บนโต๊ะมันเป็นภาพถ่ายของหญิงสาวในชุดขาวคนเดียวกับที่เขาเห็นในภาพถ่ายจากลิ้นชัก เธอคือใครและทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ หลังจากค้นพบภาพถ่ายของหญิงสาวในชุดขาวและได้ยินเสียงกระซิบปริศนาจากศาลาไม้ริมน้ำณัฐเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่อาจหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง เขาตัดสินใจออกไปพูดคุยกับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเพื่อตามหาเบาะแสเกี่ยวกับอดีตของบ้านริมน้ำแห่งนี้ แต่เมื่อเขาเดินไปตามถนนเล็กๆที่เชื่อมหมู่บ้านเข้าหากันบรรยากาศกลับเงียบสงัดผิดปกติไม่มีใครออกมาทำงานนอกบ้านเหมือนอย่างเคย แม้แต่ร้านขายของชำที่เคยเป็นจุดรวมของชาวบ้านก็ดูเงียบเหงาจนน่าแปลกใจ ณัฐเดินเข้าไปในร้านขายของชำเล็กๆที่เจ้าของร้านป้าเฒ่าคนหนึ่งกำลังนั่งหยิบผักใส่ตะกร้าอย่างช้าๆเมื่อเธอหันมาเห็นว่าเขาคือณัฐลูกชายของครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านริมน้ำเธอก็แสดงท่าทางตกใจเล็กน้อย เอ้าหนูณัฐหรือเปล่าโตเป็นหนุ่มแล้วนะป้าเฒ่าพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามปกติแต่สายตาของเธอดูหวาดระแวง สวัสดีครับป้าผมผมกลับมาจัดการเรื่องบ้านณัฐตอบพยายามทำให้บทสนทนานี้ดูสบายๆอ้อ บ้านนั้นป้าเฒ่าพูดขึ้น แต่แล้วเธอก็หยุดชะงักราวกับกำลังคิดอะไรบางอย่าง ป้าครับป้าพอจะรู้ไหมว่าบ้านผมมันเคยเกิดอะไรขึ้นณัฐถามตรงๆพร้อมส่งภาพถ่ายของหญิงสาวในชุดขาวให้ป้าดู เมื่อป้าเฒ่าเห็นภาพนั้นใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันทีเธอรีบวางตะกร้าลงและผละห่างจากเขาเล็กน้อย อย่าเอาเรื่องนี้มาถามฉันนะลูกเธอพูดเสียงเบาแต่ฟังดูจริงจังบ้านนั้นมันไม่ควรมีใครกลับไปยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว ทำไมล่ะครับป้ารู้อะไรเกี่ยวกับบ้านผมบ้างณัฐย้ำถาม ป้าเฒ่านิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาวและพูดออกมาอย่างลังเล ถ้าหนูอยากรู้จริงๆไปถามป้าคำเถอะป้าคำเคยทำงานเป็นแม่บ้านให้ครอบครัวของหนูเมื่อนานมาแล้ว ป้าคำอาจจะรู้เรื่องมากกว่าฉัน ณัฐออกจากบ้านป้าเฒ่าด้วยความรู้สึกสับสนและกดดันเขารีบออกตามหาป้าคำตามที่อยู่ที่ป้าเฒ่าบอกไว้และในที่สุดเขาก็พบบ้านไม้หลังเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมคลองไม่ไกลจากบ้านของตัวเองนัก เมื่อเคาะประตูบ้านหญิงชราวัยเจ็ดสิบปีเปิดประตูออกมาเธอมีรูปร่างผอมบางดวงตาเศร้าสร้อยและเมื่อเธอเห็นว่าเขาคือณัฐเธอก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา หนูณัฐกลับมาแล้วหรือ ใช่ครับป้าคำผมผมกลับมาเพราะอยากทราบเรื่องเกี่ยวกับบ้านของผมณัฐตอบพลางส่งภาพถ่ายของหญิงสาวในชุดขาวให้ป้าคำดู เมื่อป้าคำเห็นภาพนั้นดวงตาของเธอก็เบิกกว้างเธอรีบนั่งลงบนเก้าอี้และเริ่มเล่าเรื่องราวที่เก็บซ่อนไว้มานานหลายปี เธอชื่อน้ำฝนเป็นเด็กสาวที่ครอบครัวของเธอรับมาอยู่ด้วยเมื่อประมาณยี่สิบปีก่อนเพราะพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เธอเป็นเด็กดีและขยันนะแต่ว่าบ้านนั้นมันมีบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ ป้าคำหยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนจะมองหน้าณัฐด้วยแววตาเศร้า หลังจากที่น้ำฝนมาอยู่ได้ไม่นาน เธอก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอบอกว่ามีเสียงกระซิบพูดกับเธอในยามค่ำคืนแล้ววันหนึ่งเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครพบเธออีกเลย แล้วพ่อแม่ผมล่ะครับเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ณัฐถามด้วยเสียงสั่น พวกเขากลัวว่าเรื่องนี้จะถูกเปิดเผยพวกเขาพยายามปกปิดบางอย่างแต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรฉันแค่รู้ว่าหลังจากนั้น บ้านนั้นก็ถูกปิดตายและไม่มีใครกล้ากลับเข้าไปอีกเลย เมื่อป้าคำเล่าจบณัฐรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบรัดหัวใจของเขาหญิงสาวในชุดขาวเธอคือใครและเธอหายตัวไปอย่างไรทำไมพ่อแม่ของเขาถึงต้องปกปิดเรื่องนี้ เมื่อเขากลับมาถึงบ้านในยามเย็นเขาพบว่าแสงไฟฉายจากโทรศัพท์ของเขาเริ่มหมดแบตเตอรี่และในขณะที่เขากำลังเดินขึ้นบันไดไปยังห้องใต้หลังคาเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยฉันด้วยช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ เสียงกระซิบในยามค่ำคืนดังก้องอยู่ในหัวของณัฐราวกับมีใครบางคนกำลังพยายามสื่อสารกับเขาจากโลกหลังความตาย เขาพยายามตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่เมื่อมองลงไปยังบันไดไม้ที่ทอดยาวไปยังห้องใต้หลังคาเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งดึงดูดให้เขาเดินขึ้นไป น้ำฝนน้ำฝนเสียงกระซิบนั้นเรียกชื่อเธอซ้ำๆราวกับเป็นการขอร้องหรือแม้กระทั่งคำเตือน ณัฐหยิบตะเกียงน้ำมันโบราณที่เขาพบในห้องครัวมาจุดไฟเพื่อใช้แทนแสงจากโทรศัพท์ที่แบตเตอรี่ใกล้หมด เขาเดินขึ้นบันไดไปช้าๆแสงจากตะเกียงส่องประกายสลัวๆสะท้อนกับผนังไม้เก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม เมื่อเข้าไปในห้องใต้หลังคาเขาพบว่ามีกล่องไม้ใบใหญ่วางกองอยู่ตรงมุมห้องบางกล่องถูกปิดสนิทด้วยเชือกเก่าๆและบางกล่องถูกเปิดออกเล็กน้อย ภายในมีเศษกระดาษเสื้อผ้าเก่าและของใช้ที่เคยเป็นของครอบครัวเขาในอดีต แต่มีบางอย่างที่ดึงดูดสายตาของเขากล่องไม้ใบหนึ่งที่มีเครื่องหมายแปลกๆแกะสลักไว้บนฝากล่องมันดูเหมือนสัญลักษณ์ทางไสยศาสตร์ที่เขาเคยเห็นในหนังสือเก่าๆหรือละครไทยสมัยก่อน นี่มันอะไรกัน ณัฐพึมพำขณะค่อยๆเปิดกล่องออก ข้างในมีสร้อยคอเส้นเล็กๆที่มีจี้รูปดอกไม้สลักชื่อน้ำฝนอยู่พร้อมกับเศษกระดาษที่เขียนข้อความด้วยลายมือสั่นๆไม่มีทางออกแล้วฉันถูกขังไว้ที่นี่โปรดช่วยฉันด้วย เมื่อเขาหยิบสร้อยคอขึ้นมาบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปทันทีอากาศเย็นเฉียบจนเขาขนลุกและเสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง พาฉันออกไปพาฉันออกไป เมื่อเสียงนั้นเงียบลงณัฐรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างนำพาเขาลงไปยังใต้ถุนบ้านเขาเดินลงไปอย่างไม่รู้ตัวแม้ใจลึกๆจะรู้สึกหวาดกลัวแต่เหมือนมีบางอย่างควบคุมจิตใจเขาไว้ ใต้ถุนบ้านมืดสนิทไม่มีแสงใดๆลอดเข้ามานอกจากแสงจากตะเกียงในมือของเขาณัฐสำรวจไปรอบๆจนกระทั่งเขาสะดุดกับบางอย่างที่อยู่ใต้กองหญ้าแห้งและฝุ่น นี่มันอะไร เขาใช้มือปัดฝุ่นออกและพบว่ามันคือประตูไม้ขนาดเล็กที่ถูกปิดตายไว้ด้วยกุญแจเก่าๆประตูนี้ดูเหมือนจะนำไปสู่ห้องใต้ดินที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ ทำไมบ้านนี้ถึงมีห้องใต้ดินณัฐถามตัวเองพลางพยายามหาวิธีเปิดประตู เมื่อเขาใช้ไขควงเก่าๆที่เจอในบ้านเขี่ยจนกุญแจหลุดออกและเปิดประตูเข้าไปเขาพบว่าห้องใต้ดินนั้นเต็มไปด้วยกองกระดูกมนุษย์ที่ถูกวางเรียงไว้อย่างระมัดระวังพร้อมกับแท่นหินขนาดใหญ่ที่มีสัญลักษณ์เดียวกับที่เขาเห็นบนกล่องไม้ ณัฐรู้สึกเหมือนอากาศหายใจไม่ออกเขายืนจ้องภาพที่อยู่ตรงหน้าด้วยความตกใจและสับสนแต่แล้วเขาก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากกระดูกที่อยู่ตรงกลางกองเขาหยิบกระดูกนั้นขึ้นมาและพบว่ามันเป็นกระดูกข้อมือที่มีสร้อยข้อมือเส้นเล็กๆคล้องอยู่ สร้อยข้อมือเส้นนั้นมีชื่อน้ำฝนสลักไว้ น้ำฝนเธอคือคนที่หายไป ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วห้องใต้ดินเหมือนมีใครบางคนกำลังเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสณัฐรีบถอยหลังออกมาจากห้องใต้ดินด้วยความกลัวแต่เมื่อเขาปิดประตูลงเสียงนั้นก็เงียบลงอย่างรวดเร็ว เมื่อกลับมาที่ห้องนั่งเล่นณัฐพบว่าสร้อยคอและสร้อยข้อมือที่เขาหยิบมาจากห้องใต้ดินเรืองแสงขึ้นมาอย่างแปลกประหลาดราวกับมันกำลังบอกบางสิ่งกับเขา น้ำฝนฉันจะต้องช่วยเธอให้ได้ แสงจันทร์สาดส่องผ่านช่องว่างของไม้กระดานหน้าต่างเข้ามาในห้องนั่งเล่นอย่างแผ่วเบาแต่สำหรับณัฐคืนนี้กลับไม่มีความสงบแม้แต่น้อย เขาจมอยู่กับความคิดและคำถามมากมายที่วงเวียนอยู่ในหัวหลังจากพบกระดูกของน้ำฝนในห้องใต้ดิน ทำไมพ่อแม่ของเขาถึงเก็บซ่อนกระดูกไว้ในบ้านพวกเขาเกี่ยวข้องอะไรกับการหายตัวไปของเธอและสัญลักษณ์บนกล่องไม้และแท่นหินนั้นหมายถึงอะไร ขณะที่เขาจ้องมองสร้อยคอและสร้อยข้อมือที่เรืองแสงอยู่ในมือสิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือน้ำฝนไม่ได้จากไปเธอถูกขังไว้ในบ้านนี้และเธอกำลังขอร้องให้เขาช่วยปลดปล่อยเธอ เช้าวันถัดมาณัฐตัดสินใจเดินทางไปหาพระอาจารย์ที่วัดใกล้หมู่บ้านเพื่อขอคำปรึกษา เขาหวังว่าจะได้คำตอบบางอย่างเกี่ยวกับสัญลักษณ์แปลกๆและเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น เมื่อเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระอาจารย์ฟังพร้อมกับแสดงสัญลักษณ์บนกล่องไม้และแท่นหินพระอาจารย์ถอนหายใจยาวและพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง สัญลักษณ์นี้มันเป็นเครื่องหมายของพิธีกรรมโบราณที่ใช้ในการผูกวิญญาณหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าการสะกดวิญญาณหากทำพิธีนี้จะทำให้วิญญาณไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้และจะต้องวงเวียนอยู่ในสถานที่ที่ถูกกำหนดไว้ตลอดกาล แล้วใครกันครับที่ทำเรื่องแบบนี้ณัฐถามด้วยเสียงสั่น หากข้าพเจ้าคาดเดาไม่ผิดพ่อแม่ของโยมคงเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมนี้โดยตรง ทำไมพวกเขาถึงทำเรื่องแบบนี้น้ำฝนเธอทำอะไรผิด พระอาจารย์ส่ายหัวเบาๆบางครั้งคนเราทำเรื่องผิดพลาดเพราะความกลัวหรือความโลภข้าพเจ้าไม่อาจบอกได้ชัดเจนว่าเหตุผลคืออะไร แต่โยมควรรีบทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของน้ำฝนก่อนที่สิ่งชั่วร้ายจะเข้าควบคุมสถานที่แห่งนี้ พระอาจารย์แนะนำให้ณัฐเตรียมการทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณในคืนพระจันทร์เต็มดวงซึ่งเหลือเวลาอีกเพียงสามวันและให้เขาเก็บสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับน้ำฝนเช่นสร้อยคอและสร้อยข้อมือไว้ใช้ในพิธี เมื่อณัฐกลับมาถึงบ้านในยามเย็นเขารู้สึกเหมือนบรรยากาศภายในบ้านเปลี่ยนไปอีกครั้ง มันเย็นเฉียบจนแทบจะทนไม่ไหวและเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบตัวเขา พาฉันออกไปพาฉันออกไป แต่คราวนี้เสียงนั้นไม่ได้มาจากรอบๆเขาเท่านั้นมันเหมือนกับว่ากำลังดังออกมาจากในหัวของเขาเอง ณัฐพยายามสงบสติอารมณ์และเริ่มจัดเตรียมของสำหรับพิธีตามที่พระอาจารย์แนะนำแต่ระหว่างที่เขาสำรวจบ้านเพื่อหาสิ่งของที่อาจจำเป็นเขาพบสมุดบันทึกอีกเล่มหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักโต๊ะทำงานของพ่อ เมื่อเปิดดูข้อความในสมุดบันทึกนั้นทำให้เขาตกตะลึง วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วันนี้เราตัดสินใจทำตามที่พวกเขาแนะนำเราไม่มีทางเลือกน้ำฝนเริ่มเปลี่ยนไปเธอพูดถึงสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้เราต้องป้องกันไม่ให้มันหลุดรอดออกไป วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เราทำพิธีกรรมสำเร็จแล้วน้ำฝนเธอไม่ได้จากไปโดยสมัครใจแต่เราไม่มีทางเลือกเราต้องปกป้องตัวเองและบ้านหลังนี้จากสิ่งชั่วร้าย ณัฐอ่านข้อความเหล่านั้นด้วยความเจ็บปวดและสับสนพ่อแม่ของเขาไม่ได้แค่ขังน้ำฝนไว้ในบ้านแต่พวกเขายังใช้เธอเป็นเครื่องมือในการปกป้องตัวเองจากบางสิ่งบางอย่าง นี่มันโหดร้ายเกินไป คืนนั้นเมื่อณัฐเผลอหลับไปบนโซฟาเขาฝันเห็นภาพของน้ำฝนเธอยืนอยู่ข้างแม่น้ำในชุดขาวใบหน้าเศร้าหมองแต่แววตาของเธอดูโกรธเกรี้ยว ได้โปรดช่วยฉันแต่คุณต้องระวังตัวด้วย เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาพบว่ามีรอยเล็บข่วนปรากฏขึ้นบนโต๊ะไม้ข้างๆพร้อมกับข้อความที่ถูกเขียนด้วยภาษาอักษรแปลกๆพ่อแม่ของเขาต้องชดใช้ คืนพระจันทร์เต็มดวงมาถึงในที่สุดณัฐเตรียมพร้อมสำหรับพิธีปลดปล่อยวิญญาณของน้ำฝนตามคำแนะนำของพระอาจารย์ เขาจัดวางเครื่องบูชาและของใช้ที่เกี่ยวข้องไว้ตรงกลางห้องนั่งเล่นซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพลังงานในบ้าน แสงจากเทียนไขหลายเล่มส่องสว่างสลัวๆทำให้บรรยากาศภายในบ้านดูแปลกประหลาดและกดดัน พระอาจารย์เดินทางมาถึงในช่วงเย็น โดยนำพาน้ำมนต์และคาถาโบราณที่เขาบอกว่าจะสามารถปลดปล่อยวิญญาณของน้ำฝนได้แต่ท่านก็เตือนณัฐว่าพิธีนี้อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด โยมต้องเข้มแข็งและมั่นคงหากวิญญาณของเธอโกรธแค้นจนเกินไป มันอาจทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิม ณัฐพยักหน้ารับรู้แม้ว่าใจลึกๆจะเต็มไปด้วยความกลัวแต่เขาตระหนักดีว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เมื่อพิธีเริ่มต้นขึ้นพระอาจารย์สวดบทสวดยาวนานและโปรยน้ำมนต์รอบๆบริเวณบ้านส่วนณัฐถูกขอให้ถือสร้อยคอและสร้อยข้อมือของน้ำฝนไว้ในมือเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ในขณะที่เสียงสวดดังก้องไปทั่วบ้านอากาศเริ่มเย็นลงอย่างผิดปกติลมแรงพัดผ่านแม้ว่าประตูและหน้าต่างทุกบานจะถูกปิดสนิท เทียนไขที่จุดไว้เริ่มกระพือไหวและเงาดำทะมึนบางอย่างปรากฏขึ้นบนผนัง น้ำฝนข้าพเจ้าเชิญวิญญาณของเธอมาเพื่อรับการปลดปล่อยพระอาจารย์กล่าวเสียงดังชัดเจน ทันใดนั้นเองภาพของหญิงสาวในชุดขาวก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา เธอไม่ได้ดูเศร้าหมองเหมือนที่เคยเห็นในฝันอีกต่อไปแต่กลับมองด้วยแววตาโกรธเกรี้ยวและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พวกเธอทำลายชีวิตฉันพวกเธอต้องชดใช้เธอพูดออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ ณัฐพยายามรวบรวมความกล้าน้ำฝนผมขอโทษในสิ่งที่พ่อแม่ผมทำผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ผมจะช่วยคุณแต่คุณต้องยอมให้ผมช่วย น้ำฝนมองหน้าเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลดสายตาลงเล็กน้อยเธอไม่ใช่คนที่ทำเรื่องนี้แต่เธอต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พวกเขาทำขณะที่พระอาจารย์เร่งสวดคาถาปลดปล่อยน้ำฝนเริ่มหายตัวไปทีละน้อยแต่ทันใดนั้นเอง บ้านทั้งหลังกลับสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วราวกับมีใครบางคนกำลังเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส มันกำลังจะหลุดออกมาพระอาจารย์ตะโกนเตือนโยมต้องทำให้เสร็จเร็วที่สุด ณัฐรีบหยิบสร้อยคอและสร้อยข้อมือที่เขาถือไว้แล้วโยนมันเข้าไปในกองไฟที่จุดไว้ตรงกลางห้องตามคำแนะนำของพระอาจารย์ เมื่อสร้อยคอและสร้อยข้อมือถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านร่างของน้ำฝนก็ค่อยๆสลายไปพร้อมกับแสงสว่างที่แผ่ออกมาจากกองไฟ ทันทีที่พิธีจบลงบ้านกลับคืนสู่ความสงบไม่มีเสียงกระซิบไม่มีลมพัดแรงหรืออากาศเย็นเฉียบอีกต่อไป แต่ทันใดนั้นเองบ้านทั้งหลังกลับเริ่มพังทลายลงอย่างช้าๆราวกับว่ามันหมดหน้าที่ในการเป็นที่กักขังแล้ว รีบออกไปพระอาจารย์ตะโกน ณัฐรีบวิ่งออกจากบ้านพร้อมกับพระอาจารย์ก่อนที่บ้านทั้งหลังจะพังลงกลายเป็นเศษซาก เมื่อทุกอย่างเงียบสงบณัฐหันมองบ้านที่เหลือเพียงซากปรักหักพังใจของเขาโล่งเบาขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความเศร้าและความรู้สึกผิด ขอบคุณที่ช่วยฉันเสียงของน้ำฝนดังขึ้นแผ่วเบาจากเบื้องหลัง เมื่อเขาหันกลับไปก็พบเพียงแสงแห่งพระจันทร์ที่ส่องประกายเหนือแม่น้ำณัฐยิ้มให้กับเธอบางๆขอให้เธอไปสู่ภพภูมิที่ดีณน้ำฝน